21 ปี ไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว
เราเริ่มที่ชัยภูมินะคะ จังหวัดแรกจนมาถึงวันนี้จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ 15 เราครบ 200,000 ผืน ภารกิจสำเร็จลุล่วง แต่ไม่ใช่หมายความว่าจะจบลงในปีต่อไปเราก็จะทำเช่นนี้อีกเรื่อยไปนะคะ สำหรับในปีนี้เนื่องจากเป็นปีพิเศษ เป็นปีที่เราเปลี่ยนแปลงผ้าห่มทำด้วยขวดพลาสติก เราก็นำกิจกรรมการแยกขยะขวดที่ใช้แล้ว เพื่อที่จะเตรียมการสำหรับผลิตผ้าห่มในปีต่อๆไป
มากกว่าความอบอุ่น คือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา